สักสุนเก็บหมากเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กนี้ เอฟซี นำเขา กราบลงตังลงฟ้า ให้ช่วยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน อันออกพรรษาน้ำตาวงศาค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะแม่ แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้ห่างหายผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสลืมน้องได้
สัญญาณที่นี่ได้อยู่นะครับ สัญญาณอยู่หน้างานได้อยู่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นกับ
นัดกันปีนี้
สัญญาณของ
สิมาพอ
ท่านหรือเปล่าหรือว่าเป็นกับสัญญาณหน้างานครับ
เบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสังจังใด
แต่ว่าหน้างานสัญญาณเช็คได้อยู่นะครับ
ปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นพ่อ ใหญ่ นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนเคยฝากหัวใจไปพอพระใจวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งนานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพอกันไหมให้มาเจอเมื่อออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์ห้องหาทุกวันแต่น้องนั้นไม่หาฝากใจหอดมือค่อยมาเยี่ยมหาหรือว่าอายนั้นเป็นอีหยัง น้องตั้งตารอนัดพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้พาอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบังไปขึ้นเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งน้องน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่ควรวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาคนหัวร้องแค่ตัวน้องนั่งน้องน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่ควรที่ใส่ไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเจ็บน้ำตาหน้าแสงลงไปมีแฟนเคลียร์ใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ
ออกพรรษาน้ำตาหล่น
พ่อมอดค่ะตอนขึ้นคอนเสิร์ตเพิ่มให้หนูอีกได้ด้วยค่ะ เสียงใหม่นิดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เช็คหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
เอาบัดที่นี่พี่น้องครับเหลือเวลาอยู่บ่หลายครับเรียนเชิญพี่น้องร่วมกันอนุโมทนาบุญครับบูชาพระไตรจีวรบูชาดอกไม้ธูปเทียนเอ่อ
มืดตึ๊บ
หาโอกาสยากครับแบบนี้ครับโอกาสที่เราจะได้ทำบุญพระอุโบสถกว่าจะสร้างเสร็จแต่ละหลัง
เมื่อวานนี่ก็คือกันตลอดเมื่อวานก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านพี่น้องทั้งบ้านสะแบง
แมน แมน
ตำบลสะแบงอำเภอ
หนองหาน
หนองหาน
ครับจังหวัดอุดรธานี
เมื่อนี้ก็มีบุญวาสนาในง่ายมาหาพี่น้องทั้งภูเวียง
แมน มาเอิญพี่เอิญน้อง
พี่น้องทั้งตำบลกุดขอนแก่น
ครับผม
กุดนี่คืออย่างเอา
อันไหนก่อน
กุดขอนแก่น
กุดขอนแก่น
แปลว่าอย่าง
มันมันมันแปลได้หลายอย่าง
แปลได้
ครับผม
แปลว่า
บ้านแต่เก่าๆก็สิเป็นกุดเป็นว่ากุดเนี่ย
หนองหนองน้ำ
เออเป็นน้องก็มีเออเป็นศาลาน้อยพระก็เอิ้นกุดคือกัน
เป็นหนองเป็นบัว เพราะแต่ว่ากุดนี่กุดขอนแก่นน่าจะเป็นน่าจะเป็น
ครับ เออน่าจะเป็นบ่อ
บ่อน้ำเออ
เออใช่ครับ
เป็นแอ่ง
บ่อศักดิ์สิทธิ์เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ
สังเกตแล้วพอหลอดมือขึ้นวัดแสวงกับจังสี่ล่ะ
ครับผม แมน
ปูสาดเต็มปัดพ่อหอดคอนเสิร์ตออกเท่านั้นแหละ
ครับ แมน
ทิมศาสตร์ไผทิมศาสตร์มัน
ทีมศาสตร์มันแต่ว่าเมื่อคืนนี่เขาใจเขาจังสี่แม่
เป็นแบบไหน
ประทับใจอะไร
เออ
คือช่วงโชว์นี่ ให้นั่งดูก่อน
นั่งเบิ่ง
ช่วงลำเลืองปุ๊บอยู่ประมาณหกทุ่มปล่อยเลยหาผู้นั่งกับบ่มีบัดเนี่ย
ปล่อยเลย บ่มีแล้วบ่มีหมองนั่งแล้ว อุ๋งอิงเป็นเหตุ
ทำไม
ช่วงอุ๋งอิงออกแล้วเต็มหมดเลย เบิด
ผู้หญิงออกแล้วว่านั่งเลย
วันนี้ก็สีบ่ต่างกัน
ครับผม
อ่ะช่วงนี้ทางสาวน้อยเพชรแพงเทคระบบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็
ครับผม
ส่ง มอบไปทางวัดนะครับเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญ
ครับผม
เนาะนะครับร่วมทำบุญได้เลย
เชิญ ครับ
ส่วนทางนี้ก่อนเท่าสี่ยุติเสียง
ใช่
ฝากบอกเข้าพี่น้องเขาที่มาเที่ยวการเที่ยวงานเดชกร
นั่นเลย
แวะเวียนไปที่บูธงานของเราเลย
ครับผู้ร่วมเดินทางผู้ให้การสนับสนุน
กับกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
เครื่องดื่มเอ็ม
มือนี้นำ นำของหวาน
น้ำของหวาน
มาฝากให้กับพี่กับน้องฝากยังว่าดีฝากให้กินฟรีชิมฟรี
ครับ ฝากให้กินฟรีชิมฟรี
วันละสี่ร้อยถ้วย
โอ้โห
นะครับ
วันนี้อุ้งอิงทำเองนะ
วันนี้อุ๋งอิงทำเองโอ้ย
วันนี้อุ้งอิงทำเอง โอ้โหเปียกปูนนี่อุ้งอิงทำเองเลย
ฮะ ฟา
อ่า
ด
พี่น้องไปเบิ้งในคลิปอ่าพี่น้องที่เบิ้งอยู่ในช่องนี่คือสิเหลือใจอยู่ว่า
เป็นไหน
อยากกินฝีมือลูกสาว โอ
เอาไปก็อยากซิมเบิ่งอยู่เลยเนาะ
้
เอาลูกสาวข่อยมากเลยเนาะ
สิ ว่ามันสิยั่งอยู่ติ
น้องฟ้าใส
ลูกสาวจะเดินทางลงเทพ
เราจะไปถ่ายหนังใช่ไหม
เออ
วันไหนลูกถ่ายหนังวันไหน พรุ่งนี้เออไม่ได้ตั้งห้านตั้งเวทีแล้วถ่ายหนังเรื่องคายอ้อนะครับใช้เวทีใหญ่ของลำเพลิน
พรุ่งนี้เออ วันนี้ตั้งเวที ใช่ ครับ
ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยสอง
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
น้องฟ้าใสลูกหลานพี่น้องทั้งวีรพันธ์
ลากก็ไปเด้
ไปหยัง
ที่ลาก็ไปติ
ไปคือกัน
ไปหยัง
เอ้าก็ไปถ่ายหนังแหละเนาะ
มือไหน
มืออื่นค่ะ
เอาผู้ใดสิไปน้ำไฟสนะ
ไอ้ หมอนอิงไปแทน
มอนอิงแต่ละไปทางสนะ มือนั่นแหละอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอ
ประจักษ์ศิลปาคม
ประจักษ์ศิลปาคมมอนอิงแล้วบ้านเราอยู่พุ่น
แม่น
เออ
เรารอส่วนแล้วนะ
บ่หูละ
เออ
ทางอุดรคือกัน
เราสั่งเอาไว้ประมาณต้นเดือนหน้าพอกันประมาณวันที่หกที่เจ็ดเนาะ
เออ
เอออยู่ตรงนั้น
เรียนอยู่บ้านกันเลย
ครับ เอาเรียนเชิญพิธีกรทางกองอำนวยการได้เลยนะครับ บอกบุญพี่บอกบุญน้องเอ็มร้อยห้าสิบนาทีอุ้ยลืมลืม
พี่น้องแวะเข้าไป ไปไปที่บูธเอ็มร้อยห้าสิบหนุ่มหล่อสาวสวยยืนรอพี่น้องอยู่มองหัน
อ่า ใช่
เพียงแต่ท่านถือโทรศัพท์ไปแล้ว add ไลน์
ใช่ครับ
หลังจาก add ไลน์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสิได้แต้มพร้อมเด
แม่
การ add ไลน์เดี๋ยวจะมีการส่งข่าวสารหรือมี
ส่งเข้า
สิ่งสำคัญที่สุดที่ทาง
ใช่
เอ็มร้อยห้าสิบมีบอกข่าวดีกับพี่กับน้องตลอดแต่วันนี้ที่ท่านจะได้ข่าวดีก็คือท่านพอท่าน
ครับ
add ไลน์เสร็จท่านก็จะได้ห่วงห้าห่วงหายห่วง
ห้าห่วง
เออ
หายห่วง
ได้ไปแล้วเห็นยังมาดิ
ก็จะได้
ห่วงบอกง่ายๆนะครับโยนเข่าขวดเอ็มร้อยห้าสิบ
เออ แม่น
ถ้าโยนเข้าห้าห่วงรับทันทีเสื้อ วอริก
เสื้อยืดบอล
เออเสื้อสวยๆงามๆว่ามีขายตามท้องตลาด
ครับ งาม ฟรีนะครับฟรีเหมือนกัน
ฟรี เพราะฉะนั้นใครคิดว่าตัวเองโยนห่วงแม่นไปเลยอันนี้เอาพี่หมอเองแกะให้เบิ้งจังบัตรเลย
อ่า เอานั่นเห็นบอกอุ้งอิงแปลมาเหรอ
นี่อันนี้อุ้งอิงไปโยนเข่าพี่น้องครับนี่
อ่า อุ้งอิง อุ้งอิงไปย้อนเขา
อุ้งอิง อุ้งอิงโยนเข้าหนึ่งห่วง แน่นปะ <laughs> นี่เป็นเสื้อผลิตพี่น้องครับเนื้อผ้าดีนะครับเพราะฉะนั้นไปเด้อ ใครคิดว่าตัวเองฝีมือดีแล้วไปโยนเข้าเอ่อ ขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบว่ามันโยนเข้าโยนขอบ ห้าห่วงท่านได้ทันทีนะครับเสื้อสวยๆบ่มีขายตามท้องตลาดพี่น้องครับผู้ใดใส่แล้วก็สวยผู้ใดใส่แล้วก็งามผู้ใดใส่แล้วก็รอ แต่อุ้งอิงเอาผาดข้อซื้อก็งามเอาเพราะฉะนั้นพี่น้องแวะเข้าไปนะครับแวะไปที่บูธงานของเรากับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บูธสีเหลืองๆนะจ๊ะ ตั้งบรนพี่น้องเจ้าน้อยก็เลิกแล้วเด้เพราะนั้นพี่น้องเขาไปครับพี่น้องไป เสื้อสวยๆไม่มีขายตามท้องตลาดนะจ๊ะ บ่มีอย่างหลายพี่น้องครับเพียงแต่ไปท่านไปแอดไลน์แล้วก็ ไปลองความแม่นคันเขาซี่ห่วงสามห่วงท่านได้เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ติดไม่ติดมือคือเก่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากดูหมอลำจนแจ้งพี่น้องเขาแวะเข้าไปโยนห่วงไม่ต้องซื้อและสิ่งที่ท่านไม่ได้ซื้ออีกทีนึงก็ขยับมาเต้นสีเขียวๆครับ กับกะทิสดตราอร่อยดีไปลิ้มชิมรสกับความหอมครับพี่น้องครับความหอมความมันความสดของกะทิ แต่กี้ยากได้พอหลอด เวลาเสียของหวานแต่ละเทีย งั้นบ่เสียน้ำยาเอ่อน้ำ น้ำยากะทิ
เออ
ขัดเทียแต่ละเทียก็ยากใส่ลูกใส่ผัว
เอิร์กเลิน
ไปขึ้นกกเผาจนเลิน ไปห้าละอันขึ้นลงมาอันกระหอกกระแตกินเหมือน
เออ
บ่ได้ซ้ำกะทิ
แมน
กว่าสิได้แต่ละไปหายืมกระต่ายสามเฮี้ยนกับบ่ได้เด้
ได้ลงมาแล้วมาหายากระต่ายอีก
ยากกระต่ายเดี๋ยวนี้เอาขันพี่น้องย่างเลาะบ้าน แปะแปะเบิดบ้านขันบ่ว่าเบิดบ้านบ่มีกระต่าย
หาลังบ้านนั่นแต่ต้นเผาก็หายากเลย
เจ้าขูดบ่มี บ่มีเพราะฉะนั้นพอหลอดเอาเอากระคู่มาจากบัดที
เออ
พอหลอดใส่กระคู่เออเอา
ครับผม ครับผมโอ้ข่อยคือหมานเตเว่นแถ้มมือนี่
โอ คือหมันตะเวียนเด้อเอาให้เตรียมคู่เด้อมื้อนี้เด้อ
เออขอบคุณมาก เต็มคู่เด
เออ้
อพี่น้องเอ้
เพราะฉะนั้นท่านจะทำอาหารไม่ต้องยากไม่ต้องเอิกเลือนพี่น้องครับไปที่ร้านค้าร้านขายแวะไปซื้อกะทิตาอร่อยดี
ย
เออ จึงไงๆดอกพี่น้องโอ้ยซื้อยังว่ากับมันยังสีแสบกะทิกะทิตาแสบเนี่ยแหละพี่น้องตาอร่อยดีนะครับและพี่น้องซื้อแล้วจะเห็นที่ฉลากข้างกล่องด้วยเขียนว่ารวยทะลุสิบล้าน
แมน
ฉีกเอาว่ามันฉีกฉีกมันฉีกแรงเนาะ
ตัดออก
ตัดเอา
กันใช้กันไกลตัดแม่
มุมที่เขียนว่ารวยทะลุสิบล้านและเขียนซื้อที่อยู่เบอร์โทรเจ้าของแปะด้านหลังแล้วเอา เอ่อกระดาษเหลี่ยมๆนั่น ปิดทับไว้นะครับส่งไปที่ตู้ปน ตู้น้อยปนยังก่อนเหรอ ตู้ปนแปดสิบเก้า <laughs> กันตัวเนาะตู้ปนแปดสิบเก้าปนบางเสาธงสมุทรปราการนะครับไปเบิ้งไล่ซื้อจากของพี่น้องภาคอีสานไปวันเบิ้งวันพุธเรื่องรายการดนเพลงชิงทุนนะครับแจกทุกๆมือตั้งแต่จันทร์ฮอดศุกร์แต่ว่าอีสานบ้านเฮาสิจับอยู่วันพุธหากมีรายชื่อจากของทางรายการดนเพลงชิงทุนนะจ๊ะย่างเข้าไปพี่น้องเนาะย่างเข้าไปครับไปรับริมชิมรสดูวันนี้มีเมนูอุ้งอิงทำเมนูอะไรลูกวันนี้ ขนมเปียกปูนบ่ ขนมเปียกปูนขนมรัชกาลที่ห้า เออเป็นขนมเก่าโบราณ อ่ะบนเวทีแล้วก็ขอยุติเสียงไว้ก่อนนะครับแต่อุ๋งอิงตอนนี้ยังอยู่กับพี่น้องพี่น้องเฮาที่ไปเฮ็ดบุญเดินท่านอยู่ แวะเวียนกันเข้ามานะครับหรือพี่น้องที่อยู่ภายในบ้าน ออกมาเดินตอนนี้อุ๋งอิง
ออกแล้ว เฮ้ยมันคือปล่อยงูแถว
ค่อยได้บอกไม่เลยขอคือบอกว่าเศร้าเป็นจังเทียนหรือปิดในข่อยยักบาทเนี่ยพอหลอดข่อยปิดว่าเปลี่ยน
โอ้ยเนาะ ข่อยมาเมื่อยน้ำแต่เฮ้ยปิดหมองไหนล่ะคือเว้าบ่ขนาดมันดังบ่
เศร้าดังแล้ว
ปิดไม่นี่มันเปิดไม่นี่บาดนี้
คนมักไม่ตกสั่งเอาไม่หลอกกันขึ้นเนาะ เอา ขันจับมือลูกสาวคอยแล้วก็วนออกนั่นแล้วหนีว่าเป็นอยู่นี่ผู้ไม่กับมาบ่ได้เด้
โอ้ย
เออเอาเขียนให้แน่เขียนใส่หน้าผากไหมลูกมันจะเหลียวเห็นไก่
เออ
ก็ต้องเขียนใส่แขน
เขียนแล้วป่านสิบ่อาบน้ำนี่เลย
อย่าลืมนะครับมาถึงงานแล้วอย่าลืมแวะเวียนไปที่อุโบสถหลังใหม่ของเรานะครับถือว่าวัดหนึ่งทำได้แค่ครั้งเดียว
ใช่ หลายสิ่งหลายอย่างเป็นหน้าบุญทาพี่ทาน้องโยหันบ่ว่าสิเป็นทางด้านพระป่ารอยฟ้า
ครับ แม่ นา
อ่า บูชา อ่าโฉนดที่ดินครับผมเอ่อบูชาพระไตรจีวร
ถ้าคุณ อาราธนานิมนต์เราเด้อพระคุณเจ้าทั้งคุณกันได้นะครับทั้งนี้แล้วเราเด้อ
ครับผม
เบ้าทาเบ้าทา
เอาพี่น้องที่เคารพครับเป็นการยืนยันจากเวทีหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมแล้ว เออที่ทำการแสดงรอบเวลา สามทุ่มนะครับแต่เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ ยังไม่ได้จับจองที่นั่งกับมาทำบุญสักวันนะครับเขามาทั้ง ตุ้มประตูบุญ มาเวียนพระไตรนะครับทางคณะกรรมการของเรา แต่ยังคอยอำนวยความสะดวกเดินทางบุญในพี่น้องก็ เออเห็นพี่น้องเขาว่าแต่มีแต่ผู้ตะเกียบโอ้ยดีใจน้ำ ที่พี่น้องชาวบ้านเลือแสงเขาได้ฝากบุญไว้กับพี่น้องก่อน เออฝากไว้กับพี่น้องคนละดอกละดอกเออแต่ว่ามีข้อจำกัด เมื่อระเบียบวาทศิลป์นี่จะเอามาเด้อดอกดีดอกเก่าให้มาเอาดอกไม้ เออพี่น้องถือว่าเป็นดอกของสาวน้อยซะเบอร์นี่เออดอกบุญเนาะครับตามที่ได้ประชาสัมพันธ์ไว้ตั้งแต่หัวค่ำ ตั้งแต่หลายเมื่อที่ผ่านมาครับพี่น้องมาเรื่องแสงจัดงาน ฉลองพระอุโบสถ หมอลำชมฟรีแต่ว่ามีบุญแจกครับพี่น้องเออชมฟรีนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสเสริมในส่วนของเอ่อสถานีบุญหรือว่าการมาทำบุญ ฉลองพระอุโบสถ ปิดทองลูกนิมิตนะครับตั้งแต่หัวค่ำเราก็ได้รับฟังจากฝ่ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเชิญชวนพี่น้องนะครับมาร่วมทำบุญนะครับ ตอนนี้ครับศรัทธาของพี่น้อง กำลังไหลมาเทมา หลังจากฟังการเทียบเสียง ของหมอลำนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วพี่น้องก็มีความมั่นใจในที่นั่งของตัวเองศาสตร์มันสิบยับแล้วล่ะว่าท่านลุกมากครับพี่น้องลุกมาทำบุญก่อนหมอลำสิลำเออสิบ่มีโอกาสได้ทำบุญแน่เมื่อนี้ครับส่วนที่ว่าดีก็เป็นมือฮื้อเนาะครับเพราะฉะนั้นเมื่อนี้เอาไว้สักก่อน ตุนไว้สักก่อนบุญของเขานะครับหลายคนถามว่า บูชาผ้าไตรเท่าไหร่นะครับทางคณะกรรมการจัดงานบอกว่าไม่จำกัดราคา แล้วแต่ศรัทธาของพี่น้องที่ตั้งอกตั้งใจมาทำบุญฉลองพระอุโบสถวัดสว่างเลิงแสงนะครับซึ่งงานอย่างนี้ไม่ค่อยจะมีเกิดขึ้นนะครับ ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตำบลกุดขอนแก่นและก็ตำบลใกล้เคียง ครับดังนั้นถ้ามีโอกาสแล้วรีบมาทำ ครับรีบมาทำทำอย่างไรทำบุญนะครับประการแรก มีคณะกรรมการเรานะครับมอบบุญให้ท่านเป็นดอกไม้นะครับท่านก็ควัก เงินในกระเป๋ามานะครับอันนี้คือบุญบุญส่วนแรกที่เข้ามายังบริเวณงานภายในหมู่บ้านเลิงแสงประการที่สองเดินทางเข้ามานะครับตรงซุ้มประตูบุญท่านก็จะได้พบกับฝ่ายสุภาพสตรีนะครับถือว่าคนเป็นนางฟ้านางสวรรค์แล้วมาคอยอำนวยความสะดวกนะครับมอบผ้าไตรให้ท่านท่านไม่ต้องนะครับได้จับต้องเงินแม้แต่บาทเดียวท่านหยอดลงตู้บริจาคนะครับท่านก็จะได้รับผ้าไตรพร้อมดอกไม้ เออบาง บางท่านอาจจะหลงลืมนะครับ ภายในเขตปริมณฑลในพระอุโบสถนะครับ รองเท้า ถอดไว้ข้างนอกนะครับเออครับถือว่าเหมือนกับเราไปงานนมัสการพระธาตุพนมนะครับเออเดือนสามใกล้จะมาถึงแล้ว เราจะต้องถอดรองเท้าไว้ข้างนอกสถานที่หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกส่วนหนึ่งนะครับพระอุโบสถซึ่งได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมานะครับโดยสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำเสนอนะครับเเราจึงได้มีโอกาสได้ทำการฉลองปักเกตวิสุงคามสีมาเป็นที่เรียบร้อยครับเออ ตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับยังไม่มีการหายแม้แต่คู่เดียวเพราะว่าทุกคนที่มาวันนี้ใจบุญนะครับตั้งใจมาทำบุญนะครับ
ตอนนี้คนเริ่มจะบ่มีที่ยืนแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ออกจากบ้านมาเลยครับ ฟ้าวมาเลยจับจองที่นั่งเลยนะครับ ตอนนี้คนเยอะมาก คนเยอะมากครับ
แฟนแท้
ท่านพี่น้องที่เคารพนะ ได้ไปดูแล้ว บริเวณ สนามโรงเรียนยังมีที่ว่างนะครับ ยังมีที่ว่างอยู่เด้อ เจ็ดสิบเก้าว่าผมมีบอกดังเด้อมาทำบุญโอ้ยนี่ละบุญบุญนี่ บ่มีไผปั่นแก่เป็นว่า บ่ฮอนแหกพาใดคือไม่ทอนกลาง คือจะเข้ากินเข่าเข้ากินเข้ากระยิม มันบ่ไปอิ่มท้องไผคุณผู้บ่กิน เช่นกันครับพี่น้องมาวันนี้เรามาทำบุญ แต่บุญวันนี้เราสามารถที่จะอธิษฐานจิต ส่งไปยังญาติพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ไม่ได้มาเราอธิษฐานจิตนะขอบุญกุศลจงปกป้องคุ้มครองผู้ขา และลูกหลานอยู่บ้านให้มีแต่ความสุขความเจริญครับเฮ็ดมากค่าขึ้น เฮ็ดหน่อยๆก็ขึ้นเพียงตาเฮ็ดหลายๆก็ขึ้นเพียงเก้าอย่าทุกข์อย่ายากอย่าเจ็บอย่าไข้เออเป็นว่าทานมื้อนี้ให้ไหลมาแสนคอเด้เออตื่นมือเข้าให้ไหลเข้าดังเงินเป็นว่าพี่น้องเอ้ยเอามามาเออมารวมทำบุญเนาะเออจังน้อยเอ่อทาง เวทีเฮานะครับเอ่ออีกบ่กี่นาทีแล้วเออคณะกรรมการจัดงานเอาไปรออยู่เวทีเลยนะครับเออสองทุ่มครึ่งก็จะได้ทำพิธีกล่าวนะครับหลังจากนั้นเอ่อทางประธานเดินทางมาเปิดให้พี่น้องเขาได้เบิ่งในช่วงหมอลำนะครับเออขออนุโมทนาบุญนำพี่น้องมาจากอำเภอต่างๆนะครับต่างจังหวัดก็นี่ เออต่างจังหวัดมาจากไหนเนาะปัจจุบันมาจากอำเภอศรีบุญเรืองนะครับจังหวัดหนองบัวลำพู ท่านก็เดินทางมานะครับมาร่วมทำบุญนะครับมาร่วมทำบุญกับทาง เจ้าภาพก็คือพี่น้องชาวบ้านเลิงแสงทุกครัวเรือนนะครับในนามเจ้าภาพจัดงาน
ยังไงจ๊ะ
บุญฉลองพระอุโบสถปิดทอง
ยังไงจ๊ะ
ลูกนิมิตนะครับเออวันนี้เป็นวันเริ่มงานนะครับวันที่ยี่สิบสองมกราคม
ยังไงจ๊ะ
พี่เบนอย่าเดินลงไปนะ
เป็นวันเริ่มงาน
ทำไม
นะครับ
ย่านอยู่เด้อเมื่อกี้เกือบแล้ว
มันวิวอยู่นะ มัน
วิววิวมันมีสองอันเนาะปกติมีสามเลยเนาะ
หายไป
ดูกับการเบิ่งการช่วงหมอลำ ไปนอนเอาแน่เนาะแต่ว่ามาทำบุญตัวกันเนี่ยว่าจะบุญแล้วกลับไปนอนเอาแน่เออวันที่ยี่สิบสี่กันมา
โอเค เดี๋ยวเราเจอ เดี๋ยวเรามาเจอกันหน้าเวทีครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันหน้าเวทีนะครับ ช่วง เดี๋ยวนี่ ช่วงนี้ก็ให้น้องกินข้าวพักผ่อนก่อน เตรียมตัว อ่า แล้วก็ อ่า แต่งหน้าครับ เตรียมตัวแต่งหน้าขึ้นเวทีครับ ก็ให้พักผ่อนกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราเจอกันหน้าเวทีครับ ช่วงแรกเราจะเจอกัน อ่า ทาง ทางเพจนะครับ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ช่วงโชว์พี่ออมแอมเขาค่อยจะตัดเข้า อ่า ทางช่อง ยูทูบ นะครับผม แล้วก็ยาวๆไปถึงจนนู่นละฮะ จนถึง อ่า น้องออกพุ่นละครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งออก ช่วงคอนเสิร์ต โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีครับผม